Gold spot rebound กรอบจำกัดหากไม่พ้น สองพันสามร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ยังไม่ปลอดภัยคาดต่อตัวเลขเศรษฐกิจใหม่ๆเข้ามาหนุน สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทองคำทุกท่านครับ กลับมาพบกันวันนี้อังคาร ยี่สิบห้า มิถุนายนนะครับ GoldAround ก็ยังมีข่าวข่าวเกี่ยวกับการลงทุนทองคำมาฝากกันเป็นประจำนะครับ สามารถติดตามพวกเราได้ผ่านทางช่องทางต่างๆของ GoldAround แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยการกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ เราเริ่มจากราคาทองคำไทยกันก่อนเลยครับเช้านี้สมาคมค้าทองคำประกาศราคาแรกของวันลดลงไป ห้าสิบ บาทนะครับก่อนอีกครึ่งชั่วโมงถัดมาจะประกาศลดลงอีก ห้าสิบ บาททำให้ราคาขายออกทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้า ณ เวลา สิบจุดศูนย์ศูนย์ น อยู่ที่ สี่หมื่นสามร้อยห้าสิบ บาท ราคารับซื้ออยู่ที่ สี่หมื่นสองร้อยห้าสิบ บาท ขณะที่ราคาทองรูปพรรณราคาขายออกอยู่ที่ สี่หมื่นแปดร้อยห้าสิบ บาท ราคารับซื้ออยู่ที่ สามหมื่นเก้าพันห้าร้อยยี่สิบสอง บาท สิบสอง สตางค์คำนวณจากเงินบาทที่ สามสิบหกจุดหกสอง บาทต่อดอลลาร์ ซึ่งทางฮั่วเซ่งเฮงมองว่าราคาทองคำแท่งถูกกดดันจากเงินบาทที่แข็งค่านะครับ แต่หากราคาทองคำแท่งยังยืนเหนือ สี่หมื่น บาทได้ให้เข้าซื้อเก็งกำไรระยะสั้นนะครับ อย่างไรก็ตามหากจะลงทุนระยะยาวให้ wait and see นะครับ โดยฮั่วเซ่งเฮงให้แนวรับที่ สี่หมื่นสองร้อยห้าสิบ แล้วก็ สี่หมื่นหนึ่งร้อยห้าสิบ ส่วนแนวต้านอยู่ที่ สี่หมื่นห้าร้อย แล้วก็ สี่หมื่นหกร้อยห้าสิบ บาทนะครับ เราไปดูภาพรวมการเคลื่อนไหวของราคาทองคำ gold spot กันนะครับ เมื่อวานนี้ก็ได้ทำ technical rebound กลับมาปิดบวกอีก สิบเอ็ด ดอลลาร์นะครับ แล้วก็สามารถปิดตลาดเหนือ สองพันสามร้อยสามสิบ ดอลลาร์ได้ โดยราคา gold spot ได้รับแรงหนุนจากการอ่อนค่าของเงินดอลลาร์ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ หลังจากที่ได้ปรับตัวขึ้นทำแข็งค่ามากสุดในรอบ แปด สัปดาห์ อย่างไรก็ดีการเคลื่อนไหวของราคา gold spot ยังอยู่ในกรอบจำกัดนะครับ เนื่องจากนักลงทุนยังรอฟังความเห็นจากประธานเฟดสาขาซานฟรานซิสโก แล้วก็สมาชิกคณะผู้ว่าการเฟดนะครับเกี่ยวกับแนวโน้มและทิศทางนโยบายดอกเบี้ยของเฟดในปีนี้นะครับ นอกจากนี้นักลงทุนยังรอดูตัวเลขดัชนี พี ซี อี เดือนพฤษภาคมในวันศุกร์นี้นะครับ โดยคาดว่า พี ซี อี ทั่วไปรวมหมวดอาหารและพลังงานจะปรับตัวเพิ่มขึ้น สองจุดหกเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบเป็นรายปีนะครับ หลังจากที่เพิ่มขึ้น สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในเดือนเมษายน แล้วก็คาดว่าดัชนี พี ซี อี พื้นฐานหรือว่า Core พี ซี อี ไม่นับรวมหมวดอาหารและพลังงานจะเพิ่มขึ้น สองจุดหกเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบเป็นรายปีนะครับ หลังจากที่เพิ่มขึ้น สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ในเดือนเมษายนนะครับ ส่วนคืนนี้สหรัฐจะเปิดเผยดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคเดือนมิถุนายนจาก Conference Board นะครับ ตลาดคาดว่าจะลดลงสู่ระดับ หนึ่งร้อยจุดสอง นะครับ จากเดิมที่อยู่ที่ หนึ่งร้อยสองจุดศูนย์ ในเดือนพฤษภาคมนะครับ ก่อนจะไปดูมุมมองการลงทุนจากบริษัทค้าทองคำในประเทศทางโกลาก็ต้องขอบคุณบริษัทค้าทองรายใหญ่ของเมืองไทยนะครับ ที่สนับสนุนการดำเนินงานของโกลามาอย่างต่อเนื่องนะครับ เริ่มจาก วาย แอล จี Bullion International จำกัด บริษัท อินเตอร์โกลด์ โกลด์เทรด จำกัด บริษัท ออสซิลิส จำกัด บริษัท ชายนิ่งโกลด์ bullion จำกัด บริษัท ชายนิ่งโกลด์ จิวเวลรี่ จำกัด บริษัท ที ดี ซี โก จำกัด บริษัทเล่งหง คอมมูนิตี้ จำกัด และบริษัท ออโรรา เทรดดิ้ง จำกัด เราไปดูมุมมองการลงทุนจากบริษัทค้าทองคำในประเทศทาง วาย แอล จี มองว่าราคา gold spot วันก่อนหน้ามีแรงซื้อดันให้ราคาฟื้นตัวขึ้นนะครับ แต่ก็มีแรงขายทำกำไรสลับเข้ามาเช่นกันนะครับ หากราคาทดสอบโซน สองพันสามร้อยหก ถึง สองพันสองร้อยแปดสิบเจ็ด ดอลลาร์ แล้วสามารถยืนได้นะครับ อาจมีแรงซื้อเก็งกำไรดันราคาเพิ่มขึ้นได้นะครับ วาย แอล จี แนะนำรอเปิดสถานะซื้อ หากราคาอ่อนตัวลงไม่หลุดแนวรับ สองพันสามร้อยหก ถึง สองพันสองร้อยแปดสิบเจ็ด ดอลลาร์นะครับ ตัดขาดทุนหากราคาหลุด สองพั พันสองร้อยแปดสิบเจ็ด ดอลลาร์ แล้วก็รอปิดสถานะซื้อทำกำไรหากราคาดีดตัวขึ้น ไม่สามารถยืนเหนือโซนแนวต้าน สองพันสามร้อยสามสิบสี่ ถึง สองพันสามร้อยสามสิบเก้า ดอลลาร์ได้นะครับ ขณะที่ออสซิลิสให้จับตารายงานดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคของสหรัฐเดือนมิถุนายนที่จะประกาศในคืนนี้นะครับ หากตัวเลขออกมาลดลงต่ำกว่าที่คาดการณ์มีโอกาสที่เงินดอลลาร์จะอ่อนค่านะครับ แล้วก็หนุนทองคำให้ปรับตัวขึ้นได้อีก นอกจากนั้นให้ติดตามถ้อยแถลงของบรรดาเจ้าหน้าที่เฟดนะครับเพื่อประเมินทิศทางนโยบายการเงินของเฟดในอนาคตด้วยนะครับ โดยออสซิลิสให้แนวรับที่ สองพันสามร้อยสิบห้า แล้วก็ สองพันสามร้อยห้า นะครับ ส่วนแนวต้านอยู่ที่ สองพันสามร้อยสามสิบห้า แล้วก็ สองพันสามร้อยสี่สิบ ดอลลาร์ ด้านอินเตอร์โกมองว่าระยะสั้นทองคำมีแนวโน้ม rebound หลังแนวรับบริเวณ สองพันสามร้อยยี่สิบ ดอลลาร์ หรือว่า สี่หมื่นสามพัน บาทยังคงรับอยู่นะครับ โดยมีแนวต้านถัดไปบริเวณ สองพันสามร้อยสี่สิบ ดอลลาร์ หรือว่า สี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับ ปิดท้ายที่เล่งหงให้รับรายวันที่ สองพันสามร้อยห้า ถึง สองพันสามร้อยสาม นะครับ แล้วก็ สองพันสองร้อยแปดสิบ ถึง สองพันสองร้อยเจ็ดสิบ ดอลลาร์ ส่วนแนวต้านรายวันอยู่ที่ สองพันสามร้อยสามสิบห้า ถึง สองพันสามร้อยสี่สิบ ดอลลาร์ แล้วก็ สองพันสามร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ และนี่ก็คือข้อมูลที่ GoldAround หยิบยกมาฝากกันในช่วงแรกของวันนี้นะครับ เป็นการสรุปภาพรวมการเคลื่อนไหวของราคาทองคำเมื่อวานนี้รวมถึงมุมมองการลงทุนจากบริษัทค้าทองคำในประเทศนะครับ เดี๋ยวช่วงบ่ายพูดคุยเพิ่มเติมกับผู้จัดการฝ่ายวิเคราะห์ของทาง Shining Gold นะครับ มาดูมุมมองกันว่าในช่วงตลาดที่ยังเคว้งเคว้งอย่างนี้นะครับ เราจะมีการวางแผนการลงทุนกันอย่างไรดี ติดตามได้ในช่วงบ่ายนะครับ ก่อนจากกันยังไงฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องทางต่างๆของ GoldAround เพื่อเป็นกำลังใจกับทีมงานด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามสวัสดีครับ